เราก็มาถึงแล้วนะครับที่ ภูลังกาครับเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินก่อน ทะเลหมอก มาดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้เป็นวิวของ ร้านครับ ไม่เคยมาก็เลยสวย เราก็มีกาแฟมีอะไรกินนะ กาแฟ ชาเขียว เอายัง เอาชาเขียวแก้วหนึ่งแล้วก็ เอสหนึ่ง จ้ะชาเขียวเย็นหนึ่ง แล้วก็เอสหนึ่ง
เอสเย็น
เอสเย็นจ้ะ
ทั้งหมด120
120เนาะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับ บนหุบเขาแห่งใดแห่งหนึ่ง ร้านที่มีชื่อว่าฮักภูลังกา นะครับ ขึ้นมาครับ เดี๋ยวเปิดรถให้ป้าหนากันนะครับ เข้าไปดูนะครับ บรรยากาศของวิวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งถ่ายรูปนะครับผม วิวนะครับสวยมากนะครับ มองลงไปเหมือนกับเราอยู่บน เขาอ่ะที่มีอะไรนะ ที่มีหุบ ก็คือหุบเขานั่นเองนะครับ ข้างล่างนะครับก็เป็นนะครับพื้นที่ของ นะครับ บรรยากาศมีต้นข้าวต้นอะไรข้างล่าง บ้างนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ให้เห็นภาพ เห็นไหม สวยไหมครับทุกคน เสียงของลม เสียงของแดด นะครับ ความรู้สึกว่า เย็นสบาย เพราะมันอยู่บนเขานะครับ ขึ้นมากี่ เมตรไม่รู้นะครับ ขับขึ้นมาเรื่อยๆ บรรยากาศที่นี่นะครับ ก็ดูเงียบสงบนะครับ ก็ต้องนะครับ ขับรถดันไปขึ้นมานะครับ ก็ ถนนก็ดีนะครับ ถนนดี แต่ว่าอาจจะคดเคี้ยวนะครับ หลายโค้งนะครับ ค่อยๆขับขึ้นมา โอเคนะครับ เราจะได้เห็นนะครับ ต้นไม้ข้างบนรู้สึกมันสดชื่นมากเลยนะครับ เหมือนกับมันมีชีวิตชีวา ยาวไกลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกาแฟนะครับ เดี๋ยว เอากาแฟแล้วก็ ที่สั่งไว้ก่อนนะครับ ไป ตรงนี้เป็นวิวของร้านนะครับ พวกเราก็มาดูกัน เนี่ย สวยไหมครับทุกคน มีพี่หมาด้วย นะครับ วิวหรูหราเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าขึ้นมานะครับ ขึ้นมาข้างบน เราก็จะเห็นวิว รอบๆนะครับ ได้นะครับทุกคน ถ่ายครับแค่ แจ๊ะ แจ๊ะ โอเค บรรยากาศดีไหม ใช่ วิวนะครับของ ถ่ายรูปนะครับหนึ่งสอง เจ้า สอง เจ้า อ่ะ หนึ่งสอง แจ๊ะ อ่ะอยู่เนี้ยวิวมุมเนี้ยหนึ่งสอง ลังกา มันแว่นมันดำ จ้ะ มาดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้เป็นวิวของ ร้านครับ ไม่เคยมาก็เลยสวย เราก็มีกาแฟมีอะไรกินนะ กาแฟ ชาเขียว เอายัง เอาชาเขียวแก้วหนึ่งแล้วก็ เอสหนึ่ง จ้ะชาเขียวเย็นหนึ่ง แล้วก็เอสหนึ่ง เอสเย็นจ้ะ
ทั้งหมด120
120เนาะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับ บนหุบเขาแห่งใดแห่งหนึ่ง ร้านที่มีชื่อว่าฮักภูลังกา นะครับ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเปิดให้ป้าหนากันนะครับ เข้าไปดูนะครับ บรรยากาศของวิวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งถ่ายรูปนะครับผม วิวนะครับสวยมากนะครับ มองลงไปเหมือนกับเราอยู่บน เขาอ่ะที่มีอะไรนะ ที่มีหุบ ก็คือหุบเขานั่นเองนะครับ ข้างล่างนะครับก็เป็นนะครับพื้นที่ของ นะครับ บรรยากาศมีต้นข้าวต้นอะไรข้างล่าง บ้างนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ให้เห็นภาพ เห็นไหม สวยไหมครับทุกคน เสียงของลมเสียงของแดด นะครับ ความรู้สึกว่า เย็นสบาย เพราะมันอยู่บนเขานะครับ ขึ้นมากี่ เมตรไม่รู้นะครับ ขับขึ้นมาเรื่อยๆบรรยากาศที่นี่นะครับ ก็ดูเงียบสงบนะครับ ก็ต้องนะครับขับรถดันไปขึ้นมานะครับ ก็ ถนนก็ดีนะครับ ถนนดี แต่ว่าอาจจะคดเคี้ยวนะครับ หลายโค้งนะครับ ค่อยๆขับขึ้นมา โอเคนะครับ เราจะได้เห็นนะครับ ต้นไม้ข้างบนรู้สึกมันสดชื่นมากเลยนะครับ เหมือนกับมันมีชีวิตชีวา ยาวไกลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกาแฟนะครับ เดี๋ยว เอากาแฟแล้วก็ ที่สั่งไว้ก่อนนะครับ ไป ตรงนี้เป็นวิวของร้านนะครับ พวกเราก็มาดูกัน เนี่ย สวยไหมครับทุกคน มีพี่หมาด้วย นะครับ วิวหรูหราเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าขึ้นมานะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้ เราก็จะเห็นวิว รอบๆนะครับ ได้นะครับทุกคน มาถ่ายนะครับแชะ แชะ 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 โอเค บรรยากาศดีไหม ใช่ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ ของเด็กเล่นนะครับ จัดได้สวยงามเลยทีเดียว วางด้วยหินแล้วก็จัด เสา นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับ เก๋ไก๋เลย เสาเดียว สองเสา โอเคนะครับ ประมาณนี้เป็นตัวอย่างให้กับเราได้เห็นว่า อ๋อ สถานที่จัดสนามเด็กเล่นก็มีประมาณนี้ สวยทีเดียว ไปครับ บ๊ายบาย